สมุนไพรชนิดบดเป็นผงแล้วยาบำรุงเลือดของสตรีขับระดูเสียตั้งครรภ์แก้เลือดติดขาวคันข้าวมอด
ครับอีกตอนนะครับ อย่าลืม สับตะไคร้ในไม่แน่ด้วยนะครับไม่แน่
ปรุงจากพืชสมุนไพรนะครับ
กดติดตาม ตามหาร้านเนี้ยร้านป๋าเบิ้ม
คนที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ถ้ามีอาการหิวปวดอิ่มปวดลมจุกลมแน่นแสบกระเพาะ
ร้านป๋าเบิ้มนะครับ
สมุนไพรแก้โรคกระเพาะอาหาร
อยู่โซนใกล้ๆผ้าใบ
เป็นยาชนิดบดเป็นผงแล้วนะครับ
ของถูก
ชนิดผสมก็มีชนิดอัดแคปซูลก็มีนะครับแก้โรคกระเพาะอาหารปรุงจากพืชสมุนไพรนะครับยาแก้โรคกระเพาะอาหาร เอาไป ถ้ายังผงก็เอาไปละลายน้ำร้อนกินก่อนอาหารเช้าเย็นแก้กระเพาะอาหารนะครับ ยาหม่องเหลืองสมุนไพรนะครับเลือดพิษโอสถ หรือว่ายาหม่องเขียวเลือดพิษโอสถนะครับแก้ปวดตามข้อกระจายเลือดกระจายลม
ป๋าเบิ้มนี่ก็เป็นเพื่อน
แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหลังปวดเอวมากๆปวดตามเข่าตามข้อตามหลังนะหรือว่าหกล้มฟกช้ำ
ลุงใหญ่นะครับ วันนี้น่ากลัวจะขายดีนะป๋าเบิ้มนะ
หรือว่า ฟกช้ำมากเลยหรือว่าปวดตามหลังมากๆนะครับใช้ยาหม่อง
เออ ฮะ
เหลืองนะครับ
ครับ
ยาหม่องเขียวของเลิศพิษโอสถ
เดินหาได้ทั่วเลย
ปรุงจาก
ก็ป๋าเบิ้มนี่สไตล์
สมุนไพรนะครับนะปรุงจากสมุนไพร
สไตล์นี้นะฮะ
เป็นยาหม่องนะครับแก้ปวดแก้เมื่อยแก้เส้น
รถแลนด์โรเวอร์ ดูสไตล์นะครับ
ปวดเอวปวดหลังปวดเข่าปวดข้อนะครับปวดตามเส้นปวดตามกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอว
อันนี้เราขายที่สไตล์ แลนด์โรเวอร์ครับ
ยาแก้ปวดเข่าปวดข้อปวดเส้น
แลนด์โรเวอร์จริงๆด้วย
เป็นยาชนิดบดเป็นผงแล้ว ใช้ละลายน้ำต้มสุกกินก่อนอาหารเช้าเย็น
ดู ยอด
ยาชะลอความแก่นะครับเป็นยาบำรุงกำลังแก้เจ็บเอวเจ็บหลังแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับนายาชะลอความแก่
ดูรถป๋าเบิ้ม
ก็
ร้านป๋าเบิ้มรถป๋าเบิ้ม
เป็นยาบำรุงนะครับ อ่อนเพลียไม่มีกำลังจะทำงานทำงานไม่ไหวทำงานไม่รอดมาอ่อนอ่อนเพลีย
ครับ
ต้องใช้ยาบำรุงกำลังนะครับเป็นยาลูกกรแล้ว
อยู่หน้าอำเภอปราณบุรีนะครับขายประจำที่นี่ครับ รายงานโดยไม่แน่ออนทัวร์อย่าลืมกด
คนที่เป็นโรคริดสีดวงนะครับจมูกทวารลำไส้ลำคอ
กดไลค์
ยาแก้โรคริดสีดวง
Subscribe หรือกดติดตามใน
เป็นยาชนิด ปั้นลูกกลอนแล้ว
ไม่แน่ออนไลน์ครับ
ก็มีและชนิดแบบเป็นผงก็มีนะครับ
กิน นอนเที่ยว
ชนิดปั้นลูกกลอนแล้วกินข้าวห้าเม็ดหรือสามเม็ดก็ได้
ออนทัวร์
ยาแก้โรคริดสีดวงนะครับทวารจมูกลำคอลำไส้
ครับ
เป็นพวกโรคริดสีทวารเป็นตุ่มที่ขอบทวาร
ของแท้ต้องมี โลโก้เข็มเงินครับ
ถ่ายออกเลือด